สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับลุงดำก็มาตรวจสอบแม่น้ำจระเข้นะครับที่ไหลมาจากเมืองกาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้น้ำก็ขึ้นเยอะเยอะแยะเลยนะครับตอนนี้ นะครับ เยอะนะครับแต่ก่อนน้ำไม่ได้ท่วมตอต้นมะขามเทศนะครับเห็นดินตรงนี้เห็นดินตอนนี้ท่วมขึ้นมาประมาณสัก เมตรกว่าหน่อยครับเนี่ย ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ น้ำที่นี้ก็ไหลลงมาจากเมืองกาญด้านบนนะครับ เปิดไหลตามเขื่อนมาเรื่อยๆครับ นี่ แต่ล้นเยอะนะครับเมื่อวานยังแห้งอยู่เลยนะครับแต่วันนี้เห็นแล้ว วันนี้วันที่15นะครับ14นะครับวันนี้ที่14เมื่อวานที่13น้ำยังแห้งอยู่เลยนะครับวันนี้วันที่14กันยายนนะครับผม นี่ กันยายน65นะครับนี่ โอ้โหน้ำขึ้นเป็นว่าเล่นเลยครับตอนนี้ แต่น้ำนี่ก็ไหลลงกรุงเทพนะครับ แต่ไม่รู้ว่าน้ำทางนี้สงสัย น้ำเขาไม่ให้ลงเทพสงสัยจะกั้นเขื่อนไว้ น้ำน่าจะอั้นขึ้นมาข้างบนนะครับ และเมื่อวานฝนตกติดต่อกัน 2-3 วัน นะครับตอนนี้ก็เรียกว่าในกรุงเทพถ้าปล่อยที่นี่ไปกรุงเทพสงสัย กรุงเทพก็จะท่วมหลายเมตรอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้ นะครับตอนนี้ก็ล้นนะครับตอนนี้ผมก็สำรวจคลองจระเข้ให้นะครับ ลุ่มแม่น้ำจระเข้สัมพันธ์นะครับนี่ แถวบ้างเรียกคลองจระเข้ นะครับถ้าภาษาหนังสือก็เรียกว่าลุ่มแม่น้ำจระเข้3,000ตัวนะครับเนี่ยจระเข้3,000ตัว นะครับ แต่คนก็ตกเบ็ดเหมือนกันครับตอนนี้ ตกเบ็ดนะครับดู ตกเบ็ดหาปลาได้ตอนนี้ก็ติดดี ครับตอนนี้ ส่วนมากจะเป็นพวกปลาตะโกกนะครับแล้วก็เป็นปลาก็เรียกว่าปลากระมังนะครับ ถ้าปลากระมังก็จะเป็นพวก ปลาขาวขาหางแดงหาง ขาวอย่างนั้นนะครับตอนนี้ แต่ตอนนี้มาดูแม่น้ำขึ้นประมาณเมตรกว่านะครับ ถ้าเมตรหนึ่งก็ถือว่าน้ำเยอะเหมือนกันนะครับ เมตรนะครับเมตรกว่า แต่ก่อนแลเห็นน้ำเห็นโขดดินตอนนี้ท่วมชายฝั่งนะครับ ไม่รู้น้ำฝนอย่างเดียวหรือจะเป็นพวกน้ำอะไรที่ ไม่รู้จะเป็นน้ำที่ปล่อยมานะครับตอนนี้ นะครับตอนนี้ลุ่มแม่น้ำจระเข้เราตอนนี้ลุงดำก็พาให้มาดูเรื่อยๆนะครับนี่ ว่าลุ่มแม่น้ำจระเข้นี่ นะครับตอนนี้ก็ดูว่าไหลลงเยอะนะครับตอนนี้ ลุ่มแม่น้ำจระเข้ มาเป็นควนเป็นแก๊งนะครับนี่ โอ้โหมาเป็นคนเป็นแก๊งยาวๆเลย นะลุ่มแม่น้ำจระเข้เรานี่ แต่น้ำแถวนี้ดีนะครับกี่ปีกี่ชาติมันก็ ลุงดำมาอยู่นี่ก็27 ปีแล้วครับ27 ปีกว่า ไม่เห็นแม่น้ำแห่งนี้ไม่เคยแห้งแล้งเลยนะครับ ไหลตลอดเลยนะครับตอนนี้ ไหลตลอดไม่ไหลมากก็ไหลน้อยนะครับตอนนี้ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าน้ำจะเอ่อ น้ำคลองมะขามเฒ่านะครับ จะไหลมาหลังโรงงาน น้ำตาลอู่ทอง มา เข้ามาในอู่ทองนี่นะครับ หรือเขื่อนโพพยาเปิดน้ำให้มาท่วมสุพรรณบุรีนี่ นะครับแล้วลอยมาเพื่อ กันน้ำไม่ให้ท่วมกรุงเทพนะครับ ก็ตอนนี้ก็ช่วยๆกันแบ่งกันไปว่า แบ่งรับน้ำกันไป ให้ชาวกรุงเทพเขาก็ไม่ท่วมบ้านเราก็ไม่ได้ท่วม แต่ก็พืชผลทางการเกษตรก็ คงจะเกี่ยวทันนะครับตอนนี้ เอานี่มาไว้ทิ้งน้ำสักพักหนึ่งก่อน ยังค่อยว่ากันอีกที ลดปัญหาคนกรุงเทพตอนนี้คนกรุงเทพก็น่าสงสารนะครับตอนนี้ก็ ถนนสายไหนก็ท่วมหมดนะครับพี่น้องชาวกรุงเทพ นะครับก็คนไทยด้วยกันนะครับ ถ้าแบ่งปันอะไรได้ก็ช่วยๆกันไป เกิดมาก็เป็นคนไทยด้วยตายก็ตายคนไทยก็ตายประเทศไทยนะครับ นี่ลุ่มน้ำจระเข้ลุงดำก็พามา เช็คดูนี่คนก็ตกเบ็ดนะครับ ตกเบ็ดสายเต็มเลยลุงดำก็ขับรถพามานะครับ แต่ทุ่งนาแถวสุพรรณบุรีเกี่ยวเลยนะครับ เดี๋ยวลุงดำก็จะพามาดูทุ่งนาแถวสุพรรณบุรี เขาเกี่ยวไว้หมดแล้วครับ นี่ก็ได้เกี่ยวได้ประมาณสัก3 วัน ประมาณ3 วันนะครับตอและเขียวแล้วครับ นะครับ พอแล้วเขียวแล้วแต่สุพรรณบุรีนี่น้ำไม่ท่วมครับเพิ่งมาได้2 วัน วันนี้ก็น้ำแห้งเวทีเราเห็นนู้นเขาเรียกว่า เวทีเราเห็นไกลๆตรงนี้นะ เขาเรียกสนามงัว สนามงัววิ่งแข่งกันนะครับไม่ใช่งัวชนนะครับสนามงัวแข่ง นะครับผูกใต้ผูกบน ตัวเป็นรองตัวไม่รองครับ นี่ นะครับตอนนี้ก็ได้เกี่ยวแล้ว นี่สนามงัวแข่งนะครับ แถวนี้ก็เลี้ยงงัวเยอะนะครับเลี้ยงงัวเยอะ นะครับแล้วก็มาดูฝั่งนี้ คลองน้ำต่อนะครับนี่ ลุงดำก็มาพามาเช็คคลองน้ำว่า คลองน้ำช่วงนี้เป็นยังไง นะครับนี่ คลองน้ำช่วงนี้เป็นยังไง ตอนนี้ก็โอ้โหเจ้าของถิ่นนะครับนี่ นะเจ้าของถิ่นเต็มถนนเลย เป็นร้อยๆตัวเลยครับนี่ อันนี้หมา สุนัขนะครับสุนัขเขาเรียกว่าเป็นสัตว์นะครับ เป็นสัตว์นะครับมีตัวเมียตัวหนึ่งเป็นสัตว์ แล้วอันนี้ก็ตามไปนะครับ โอ้โหกัดกันเต็มเลยครับเนี่ย นะ นี่เราลองดู นะครับตอนนี้ก็มาเข้าเรื่องแม่น้ำ วันนี้ลุงดำก็พามาดู คลองแม่น้ำจระเข้นะครับตอนนี้ ก็มาดูว่า น้ำก็เอ่อล้นตอนนี้ก็ฝั่งนี้ก็ป่ารกนะครับป่ารกเห็นแม่น้ำหน่อยหนึ่ง ป่ารกเยอะนะครับแค่นี้ ป่ารกเยอะนะครับช่วงนี้ป่ารกเยอะ ป่ารกเยอะ พอได้หน้าฝนครับพืชพันธุ์หรือพวกวัชพืชอะไรก็ขึ้นเต็มตามคลองน้ำ นะครับตอนนี้ นี่คลองน้ำขึ้นเต็มนี่ คลองน้ำ นี่ฝนก็เริ่มจะตกแล้วนะครับนี่ ก็ตกชวาแล้วก็ลอยมานู้นเต็มเลย นะครับนี่ น้ำก็เต็มนะครับแค่นี้นะครับจากลุงดำครับให้มาดูลุ่มน้ำจระเข้นะครับสวัสดีครับ